มีดคืออุปกรณ์ที่สำคัญมากๆ
ไม่นะ
หากขาดมีดดีๆ คม ๆ ไปเนี่ย ก็คงจะทำอาหารได้ยากน่าดู
ไก่ก็ต้องตัด หมูต้องสับมะละกอนี่คือสำคัญมาก ถ้าถูกยึดมีดหมดแล้วเราจะใช้อะไรอ่ะ
ซึ่งเชฟได้เตรียมของมีคมที่เหมาะแก่การทำเมนูนี้ไว้ให้ทุกคนแล้วครับ
โอ้โห
เครื่องตัดกระดาษคมคม
สับหมูไงก่อน มันเอามาทำกับอาหารไม่ได้
นี่คือเครื่องใช้สำหรับตัดกระดาษ ใบมีดเนี่ยคมกริบ ตัดได้แม่นยำสับมะละกอให้เป็นเส้น สับหมูให้ละเอียดเพื่อทำลาบ หั่นไก่ทั้งตัวเพื่อนำไปย่าง
ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ เพราะว่าเราสามารถเลือกขนาดเส้นมะละกอได้ว่าจะเอา A4 หรือว่า A5
ในใจนี่คือไม่อยากได้ไม่อยากได้ 20 เหรียญนี่คือพร้อมซัดอ่ะ
ใครได้ที่ตัดกระดาษไปอ่ะ น่าจะโชคร้ายมาก
เอาละค่ะ
เครื่องนี้
อะไรคะเชฟ
เอาไว้ตัดกระดาษ
ยังไง
แต่เชฟคงไม่อาจตัดขาดจากเธอได้
โอ้
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
จดก่อน
ไม่ใช่เป็นเชฟที่เป็นตลกได้นะเขาเป็นตลกที่เป็นเชฟได้นะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มบิดค่ะ
หกครับ
โอ้ยต้องแบบนี้ เงินเขาเยอะเงินเขาเยอะ
ช็อต feel มาก
ตัดบทพวกผมเลย airtime หายเลย
แปดค่ะ
พลอยแปดค่ะ
พลอย
อันนี้พลอยไม่เอาจริง ก็สู้
เก้าครับ
เก้าเหรียญค่ะ
คนรวยทำอะไรมันก็ไม่ผิดหรอกครับ
สิบค่ะ
สิบเหรียญค่ะ
100,000บาทตอนนี้เครื่องตัดกระดาษ
พลอย อยู่เฉยๆ
สิบสอง
ไม่ต้องรวม
ยืนนิ่ง ยืนเอ๋อกับเชฟบูมสองคน
คนจนทำได้แค่นี้ละ
ตอนนี้อยู่ที่พลอย 10 เหรียญครั้งที่ 1 พลอย 10 เหรียญครั้งที่ 2 และพลอย 10 เหรียญครั้งที่ 3 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะพลอย คุณสามารถประมูลเครื่องตัดกระดาษนี้ไปได้ ให้เขาเอาไปตัดมะละกอ ตัดไก่แล้วก็สับหมู จะนำมันไปให้ใครดีคะ
ได้ค่ะ
พลอยน่าจะรู้ว่าจะต้องให้ใคร
เหรอ
โอ้โห
เชฟอ่านแววตาพลอยออกเลยเหรอคะ
อ่านออก
คิดไหมว่าได้แล้วให้ใคร คิด
มันคมไหมมันคมมากเลยนะระวัง
ผมปะ
ไม่คม
ผมคิดว่าผมอาจจะได้
โอ้โหเอามาคืนนะแลกกับกระทะแล้วนะ
โอ้ชีวิตชีวิตมันแสนเศร้าอ่ะ
แค้นฝั่งลึกมากเลยอะค่ะ
ยินดีด้วยนะคะเชฟบูมทีมงานคะริบมีดที่ station เชฟบูมให้หมดเลยค่ะ
พลอยได้กระทะมาจากบูมพลอยก็คืนมีดให้บูมแค่นั้นเอง
โอ้ยจะไปมุมไหนให้มันขาดอ่ะ มันไม่มีด้านคมอ่ะ
โหดมากอะ
โหดไหมอะ
ยิ่งกว่ากระทะอีกอะ
Heliconia H Group.